หาเที่ยวอีกแล้วค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Sixzy ค่ะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับรายการหาเที่ยวอีกแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปหาเที่ยวที่คาเฟ่กันเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นที่ไหนเนี่ยมารอดูกันนะคะ เป็นที่ที่สวยมาก แต่วันนี้นะคะเราก็ได้อยู่บนรถกันแล้ว เย้ คนขับรถค่ะ ผู้ร่วมทริปค่ะ แล้วเราก็มีเพื่อนอีกสี่คนนะคะ แต่อยู่อีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่รถอีกคันนึงนะ แล้วก็เราจะไปไหนนะ คาเฟ่ ใช่ แต่ว่าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน หรือว่าคันที่แล้วบอกไว้แล้วก็ไม่รู้นะ โอเคไปกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ ไป
ตอนนี้ก็กำลังสั่งอาหารกันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าพวกเราสั่งอะไรกันไปกิน เออราคาดีอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารีวิว
เออเดี๋ยวมา
เดี๋ยวอาหารมาแล้วเราจะมารีวิวนะคะ
จะมาถ่ายให้ดูว่าสั่งอะไรไปบ้าง
อ่าวันนี้กินน้ำอะไรกันคะ
เสาวรสค่ะ
ชาเขียวมะนาวค่ะวันนี้
เอ้ยราคาถูก
อืมอืม
ถูกถูกกว่าคาคาเฟ่ทั่วๆไปใช่
ใช่อันนี้จริง อันนี้จริง อันนี้จริง
แบบราคาดีแล้วก็ที่ถ่ายรูปเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูตอนถ่ายรูปว่ามีอะไรบ้าง
โอเค เราพิมพ์กินอะไรคะ
กินชาเขียวค่ะ เขินเขินเขิน
แบบอ่าแล้ววิว วิวกับนุ่น
โกโก้ and ชาไทย
ชาไทยค่ะ เราก็กินโกโก้เหมือนกันค่ะ
ถ่ายหน้าตัวเอง
เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวเราไปรอดู
สั่งข้าวสั่งข้าวสั่งข้าวมากิน
กับข้าว โอเค
แต่ว่าเราดูข้าวอีกทีหนึ่ง
โอเค ไหนกินอะไรคะ
ข้าว
กับข้าววันนี้
ข้าวคลุก แมวปะ
ข้าวแมว
เออข้าวแมวใช่กินเติมพลังก่อน
นี่ วิวก็กินเหมือนกัน
เพราะว่าจะไปถ่าย วิว
กินข้าวแมวเหรอ
ข้าวข้าวหมา กินข้าวหมา
คนตัดตัดตรงนี้ลงแล้วให้ดูหน้าคนพูด เราไปดูโตนูกันบ้างดีกว่า ถ่ายแล้ว กินอะไรเอ่ยกินอะไรเอ่ยเด็ดเด็ดเด็ดที่ดี
กิน
ข้าวเปล่าไข่ดาว
น้ำตก
น้ำตก
น้ำตกหมู
เด็ดเด็ดเด็ด
ตอนนี้นะคะเราก็ได้กินอาหารทำอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกิจกรรมเล็กๆที่คิดว่าน่าจะสนุกกันนะคะ คือการสุ่มไปพายเรือค่ะ ดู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 
มาดูชื่อแรกกันค่ะ
นั่นไง
นู่นเย่
อย่าโดนกูนะ
คนไม่อยากเล่นนะก็จะโดนอย่างนี้ละค่ะ เรามาหาเพื่อนให้นุ่นกันนะคะ ตื้อดึง เฮ้ยไม่เอากูดิ
เอ๊ะเหมือนจะเป็นต่อเต่านะคะ
มึงกูพายเรือไม่เป็น
ไปเลยไปเลย
กูพาย กูพายเรือไม่เป็น
ดาท่าน้ำ ท่าน้ำแถวนี้น่ะข้าเคยผ่านหมดแล้ว
ป้าก๋วยเตี๋ยวเรือมาจอดตรงนี้หน่อย ป้าอะไรกูเป็นคุณหญิง
ยุคอโยธยา
โอ้โห
แต่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆของเราเนี่ยได้เริ่มเดินหาถ่ายรูปภายในคาเฟ่กันแล้วนะคะ
ใช่ จะบอกว่ามุมคาเฟ่อะที่ถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่แล้วน่ารักด้วย ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในส่วนที่เป็นสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าส่วนสวนเนี่ยคือเขาจะทำเป็นซุ้มๆไว้นะคะ ให้ถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาถามเพื่อนๆว่าเนี่ยการแต่งตัวที่มาคาเฟ่เนี้ยควรแต่งตัวประมาณไหนกันนะคะสำหรับเรานะคะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณเอิ่มสีขาวโทนแบบว่าเรียบๆเป็น feel แบบกุยกายกุยกายกระโปรงกระโปรงเลยอะไรอย่างนี้ได้ คิดว่าเหมาะมากอ่ะเรามาถามพิมพ์กันดีกว่าว่า คิดว่าควรแต่งตัวประมาณไหน
ค่ะสำหรับเรานะคะก็คือแต่งตัวสีสันมาได้ค่ะ แบบพาสเทลหรือว่าเป็น Farm Farm ก็ได้ค่ะ
อ่า
ก็เข้ากับที่นี่นะคะ
อ่าเราก็คิดว่าประมาณนั้นก็ดีเหมือนกัน
ใช
และต่อ่ไปเราจะไปถามเอ่อนุ่นแล้วกันนะคะ มานุ่น นุ่นคิดว่าเป็นยังไงที่นี่
ก็ที่นี่ก็กว้างมากค่ะ แล้วก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ ก็สำหรับสไตล์การแต่งตัวนะคะ ก็แต่งตัวแบบโทนแบบ Farm Farm minimal ได้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ Sixzy ค่ะเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจมาคาเฟ่ที่นี่นะคะ กด map มาได้เลยค่ะ คือชื่อร้าน Montreux Cafe นะคะร้านเนี่ยกว้างมากมีที่จอดรถเยอะด้วยอ่า
อ่า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sixzy ค่ะด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลย
แล้วเราจะกลับมาพบกับรายการหาเที่ยวอีกแล้วกันอีกนะคะ
อีกแล้ว
บ๊ายบาย